ครับตอนแรกที่เลิกกับแฟนแล้วบอกว่ายังเคลียร์เรื่องเหมือนกับบ้านหลังใหญ่ไม่ได้ตอนนี้เคลียร์ลงตัวยังครับ
บ้านยังไม่ได้อ่ะ
ก็ลงตัวแล้วครับ
อืมลงตัวมันเป็นยังไงบ้างพี่เป็นยังไง
ยังไงประมาณยังไงแบ่งยังไง
<laughs> อันนี้ไม่ขอบอกดีกว่านะครับว่าจะแบ่งยังไง
อ่า
แต่มีการเคลียร์กันลงตัว
ครับผมลงตัวเรียบร้อยครับ
ครับ ลงตัวหมายถึงนี้หมายถึงพอใจทั้งสองฝ่ายใช่ป่ะครับ
ครับผมไม่มีไม่มีปัญหาแล้วครับ
อื
ตอนนี้ยังมีการพูดคุยติดต่ออะไรกันแล้วบ้างหรือเปล่า
ม
ไม่มีแล้วครับเพราะผมก็ทำงานอย่างเดียวตอนนี้ก็ละครสองเรื่องเจ็ดวันแล้วก็ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเลยจริงๆเหมือนกับว่าละครก็ถ่ายไป on air ไปเลย
อืม
บ้านหลังนั้นนี่คือขายทิ้งเลยป่ะครับพี่เติ้ล
ก็อันนั้นยังไม่ทราบ
อืม
น่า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 จะยังยังไม่ยังไม่ทราบ
อ่าอันนี้คือเหมือนทางฝั่งเขาเป็นคนได้ไปหรือว่ายังไงคะหรือห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างนี้
อันนี้ยังยังไม่ขอบอกนะครับ
ครับจริงๆเสียดายบ้านหลังนี้มากแค่ไหนพี่เติ้ลครับ
ไม่ครับจริงๆก็ไม่เสียดายอะไร
ไม่เสียดายหรอบ้านหลังใหญ่มากเลยนะพี่
จริงๆก็ไม่ได้ใหญ่นะจริงๆมันมุมขนาดมุมภาพมากกว่าครับ
เออ
อืมแต่ราคามันสูงนะเห็นว่าร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง
ครับ
อือหือ
นั่งยันนอนยันยังไงก็ไม่ถึงครับ
อืม
ความหวังเราตอนแรกที่บอกว่าจะเป็นเรือนหอแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่มันมัน hurt แค่ไหนกับบ้านหลังนี้
ก็ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับชีวิตเราต้องต้องเดินต่อไปเราจะจมกับอดีตไม่เป็นไม่ได้
อ่าเรียกว่าก็ไม่ได้คุยไม่ได้มีการติดต่ออะไรกับเขาเลย
ครับไม่มีครับ
ครับแต่ว่ายืนยันว่าลงตัวไม่มีปัญหาอะไรกันแบบว่า
ครับผมลงตัวครับ
มันรู้สึกอ่า
ยังครับตอนนี้โสดครับ
อ่า
แล้วก็ขอทำงานอย่างเดียว
อืมเรื่องนี้เป็นบทเรียนไหมพี่ว่าเหมือนเวลาจะคบใครแล้วกับการอย่างเงี้ยเหมือนลงทุนอะไร
จริงๆแล้วเราจะมองไปในอนาคตไม่ได้ครับจริงๆแล้วเราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปสิ่งที่มันผ่านมาก็เหมือนกับมันเป็นจะเป็นภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
อย่างนั้นมากกว่า
อืม อืม
เรียกว่าเจรจากันด้วยดีโดยเราสองคนเองไม่ได้พึ่งผู้ใหญ่หรือพึ่งใครอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
คุยกันเอง
อืม
ครับผม
เรียกว่าตอนนี้ก็โสดใช่ไหมคะ
โสดมาก
เข็ดกับความรักไหมหรือว่า
happy ไหมคะกับชีวิต
ก็ดีครับไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องคิดอะไรมากก็ชีวิตการทำงานอย่างเต็มที่ครับ
อืมต่อจากนี้ไปถ้ามีสาวๆเข้ามาจะเลือกเยอะขึ้นหรือว่าอะไรยังไง
ก็ ก็มีภูมิแล้วล่ะเนาะ
อ่า
อ่าอะไรแบบนั้น
เรียกว่าเข็ดไหมคะกับครั้งนี้
ไม่เข็ดไม่เข็ดความรักเป็นสิ่งสวยงามครับ
อืม
ต่อไปจะรักใครจะแบบว่าลงทุนอะไรบ้านอะไรร่วมกันในนี้จะมีอีกไหมครับพี่เติ้ล
ก็ต้อง มันบอกไม่ได้ครับอันนี้
เออมันทำให้เราคิดเยอะขึ้นไหมพี่
ใช่มันทำให้เราคิดเยอะขึ้น
อืม